จะมา สมาชิกกลุ่มมีดังนี้ 1พงศกรศรีบุรินทร์
สวัสดีครับ
2เด็กชายพงศกรชินเกต
สวัสดีครับ
3เด็กหญิงไซนีสารีธรรม 4เด็กชายณัฐพลคำใส
สวัสดีครับ
5นางสาวทันสิริธรรมวงศ์สวัสดีค่ะ จะมานำเสนอเรื่องประเพณีบุญบั้งไฟค่ะ ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นประเพณีสำคัญของภาคอีสานบ้านเราที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ถือเป็นหนึ่งใน 22 เดือนของชาวอีสานที่ทำกันในช่วง 6 เข้าสู่ฤดูฝน ซึ่งเป็นฤดูทำนาจะมีการจุดบั้งไฟเพื่อบูชาเทพธิดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หรือที่ชาวอีสานเรียกกันว่าพญาแถนหรือเทพวัสการเทพบุตร ซึ่งมีความเชื่อว่าพญาแถนมีหน้าที่คอยดูแลให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลและทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ความเชื่อของประเพณีบุญบั้งไฟปรากฏอยู่ในตำนานเรื่องพญาคังคากและเรื่องผาแดงนางไอ่มีการกล่าวถึงการจุดบั้งไฟเพื่อบูชาพญาแถน โดยเฉพาะในเรื่องพญาคังคาก ซึ่งตำนานนั้นมีอยู่ว่าพญาคังคากเป็นพระโพธิสัตว์เสวยชาติเพื่อโอรสของกษัตริย์เหตุที่ได้ชื่อว่าพญาคังคากเป็นเพราะเมื่อครั้งประสูติมีรูปร่างผิวพรรณเหมือนคางคกหรือที่ชาวอีสานเรียกกันว่าคังคากและถึงแม้พระองค์จะมีรูปร่างอัปลักษณ์แต่พระอินทร์ก็ทรงคอยช่วยเหลือจนพญาคังคากเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านจนลืมที่จะเชิดบูชาพญาแถนพญาแถนจึงโกรธไม่ยอมปล่อยน้ำฝนให้ตกลงมายังโลกมนุษย์ จึงเกิดศึกการต่อสู้ระหว่างพญาคังคากและพญาแถนขึ้นโดยพญาคังคากได้นำทัพสัตว์ต่างๆ ขึ้นไปรบจนได้รับชัยชนะพญาแถนจึงปล่อยให้ฝนตกลงมาเช่นเดิม แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องจุดบั้งไฟขึ้นไปบูชาเป็นประจำทุกปี ซึ่งเป็นที่มาว่าชาวอีสานจึงทำบั้งไฟจุดบนฟ้าถวายพญาแถน เพื่อฝนจะได้ตกลงตามฤดูกาลค่ะ และจากตำนานพญาคังคากนี้เองทำให้ชาวยโสธรได้สร้างแลนด์มาร์คขึ้นเพื่อแสดงถึงความเชื่อของชาวอีสานคือพิพิธภัณฑ์คังคากนั่นเองค่ะ ความเชื่อ 1เพื่อการบูชาพญาแถนเทพเจ้าแห่งฝนให้ท่านบันดาลฝนตกลงมา 2เพื่อบูชาอารักษ์มเหสักหลักเมือง เพื่อขอฝนเช่นเดียวกันและยังขอให้ท่านอำนวยความสมบูรณ์พูนสุขให้กับท้องถิ่นนั้นๆด้วย ซึ่งจะเห็นได้จากการจุดบั้งไฟก็จะนำบั้งไฟไปคารวะเจ้าพ่อหลักเมืองเสียก่อน 3เพื่อสักการะแก่พระพุทธศาสนาโดยเชื่อว่าเป็นการบูชาพระบรมสารีริ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หรืออีกนัยหนึ่ง เดือน 6 เป็นเดือนที่ตรงกับเดือนที่เป็นวันวิสาขบูชา ซึ่งถือเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา 4 เพื่อเสี่ยงทายดินฟ้าอากาศและพืชพันธุ์ธัญญาอาหาร ถ้าบั้งไฟขึ้นสูง ปีนั้นฝนฟ้าพืชพันธุ์ธัญญาหารจะอุดมสมบูรณ์ ถ้าบั้งไฟไม่ขึ้นหรือแตกเสียก่อน ปีนั้นก็จะขาดแคลนน้ำ ข้อ 5 เพื่อประสานความสามัคคีระหว่างกันในชุมชน งานบุญบั้งไฟเป็นการรวบรวมผู้คนให้มาชุมนุมกันและร่วมมือกันทำกิจกรรมเพื่อประสานความสามัคคี และร่วมสนุกสนานรื่นเริงกันต่อก่อนที่จะลงมือทำนา
อ่ะ ต่อไปเป็นการแสดงใช่ไหม ใช่ครับ โอเค
เออ วันนี้มาเฮ็ดนาแล้วฝนมาตกเลย ไปสวน ไปสวนพยาบาล
ไป ไป ไป
ฝนไม่ตกนะครับ ดูอากาศครับ
งั้นเราทำบุญบั้งไฟกัน
ไป ไป ไป
กำลังจะไปลานพิธี ฝนริน
มันขึ้นสูงๆ เด้อ มันเดชนะดู สาธุ แม่นะมันอยู่ได้วะ
น้องมันอีแตกใส่ตาเด้อ เอาฝนดีนี่ น้องฝนตกแล้ว
ติด เอาโน่ติดแล้วเนาะ
มันติดแล้ว มันติดแล้ว
โน่เอาวางไว้
เอาละ เอาละ ฝนไม่ตกแน่ๆ ขาดแคลนน้ำแล้ว อันนี้ทำเองเหรอ
ใช่ครับ
นี่ อันนี้ของจริง
นี่ของแท้บ่นี่
โอเค มาครับ มาครับ โอ้ย ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว พวกเธอฝนตกแล้ว ฝนตกจริง ๆ เลยนะเนี่ย ฝนตกจริง ๆ เลยเนี่ย โอเค เอามาครับมา
อันแรกบั้งน้อยเกินไป ประเพณีบุญบั้งไฟขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
โอเค